ตากข้าวครับพี่น้อง เกี่ยวมากนึงนี่แหละ ได้ประมาณอยู่สี่อุ้ม สี่อุ้มเลยครับ
เบิ่งข้าวงาม
ข้าวงามงามพี่น้องเอ้ย ตั้งสี่อุ้ม สี่อุ้มเด้อครับนี่ ยังเกี่ยวอยู่ก็มี
มีแต่คนสวยๆ นะคะ ตากข้าวอยู่น่ะ เขาจะเอาให้กู้แล้ว เขาว่าขนาด เอาเขาว่าเนาะ กู้จังได๋ กู้ใส่กรอบมันตัว
มันห้อยเบิ่ง ผู้สีมันกำลังเข้มข้น <laughs> ในการตากข้าว ได้อยู่สี่อุ้มนะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เดี๋ยวผมให้เบิ่งเขาหว่านแหครับ
เอาข่วงมาเลย
มาเบิ่งเซียนแหหว่านปลาครับ ไปบัตรละ 100 บ่ได้ ไปบัตรละ 1,000 บ่ได้ มาเอาหนองนี่แหละพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง จวด โอ้
ครับนี่ละ ตัวเราทำเป็นไทย
คือว่า
ติดตัวอยู่ ก็ติดเหมืองอยู่นี่ล่ะ
เอา กำลังลุ้นพี่น้อง กำลังลุ้น เทมาจากแต้ม ลุ้นกันครับ
ติดแต่เหมือง เวียดปลาเขาโตอยู่
ติดแต่เหมืองว่าซั่นว่า ครับ บ่เห็นปลาครับ พู้นครับ กองเชียร์อยู่พุ้น
จักโตติดแต่เหมือง เหมืองหลายหลาย พูดอะ ใส่กระเพาะตะเหมืองเว้ย แอกเงาบอกไง นี่ตะเหมือง
มีแต่เหมืองว่าซั่นพี่น้อง
ว่ามีโต
บ่มีฮอดตัว
อะไรจ๊ะ
บ่ได้จักแต้ม
มาต่อไปพุ่นเราก็ยังดีไทย
มาลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง สิได้จักแต้มหรือบ่ได้
เหมืองหลายโพดเหมืองอะ
เฮ้ยได้กินเฮ้ยจะได้กินตำบักหุ่ง ก็บ่รู้มาลุ้นกันครับ จะกินลาบเป็ดบ่
อยู่ไส
นี่ <laughs> สองตัว มอง เอาเป็ดให้เพิ่นแน่น่ะโอ้ได้มาหนึ่งแต้มครับ
ตัวนึงติด
โอ้ได้มาแต้มหนึ่งครับเป็นบ่โซ่นะ
นั่นนั่นนั่นดิ
โอ้หนึ่งแต้มโอ้ได้กินปิ้งอยู่พี่น้องบ่ได้กินแต่ตำบักหุ่งซื่อดอก คืออยู่คืออยู่ ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ
เหมืองหลายโพด
ปลาใหม่ๆสดจากบ่อนะครับเห็นบ่ พี่น้อง
ได้สิละตัวนึง
โอ้
กระปาด อันนั้น
ใส่งามเลยเนาะพี่น้องเนาะ
สบายครับแขนนี่ละ ไอ้ตัวใหญ่ก็หันอยู่
เอาได้มาเตรียมหนึ่งครับ
กูบ่ได้ก็บ่ได้จักตัว
หนึ่งแต้ม
นี่ละซ้ำนี่ละ
เอามาลุ้นกันเตรียมต่อไปครับ เอามาลุ้นกันครับ เอาได้มาอีกแล้วครับเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ
ไอ้บ่
ได้มาแล้วสองแต้ม แต้มที่สามสิหมานบ่มาเบิ่งกันพี่น้อง มาลุ้นกัน
นี่เนาะ บ่ต่ำ
บ่มีจักแต้ม ฟาวฟาว เอาเบิ่งต่อครับหมานบ่หมานมาลุ้นกัน
เลือกไปหนาเนาะมันเนาะ
จืม หว่านแหแตกดีเด้พี่น้อง เบิ่งลุ้นกัน มาเด้อพี่น้อง FC ผู้ใดมากินเผาปลา มา มาพี่น้องมา มากินข้าวปิ้งปลาตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ อีสานบ้านเฮาครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ บ่มีอีกจักตัวซั่น ฟ้าวไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาน้อยว่าซั่นว่า ปล่อย ปล่อย เราจะมาเบิ่งกันต่อนะครับ ว่าสิหมานบ่หมานนะครับ เอา หว่านไปอีกแล้ว หว่านแหก็บ่แตกเนาะ มันโยนแมวน้อยลงน้ำ เมื่อมันโยนนั่น
โอ้ ป่านนั้นมึงเล็งกูมาตากเขาเนาะ มึงไปเก็บบักบกคือแต่แยมว่าอีหลีเนาะ
เป็นนี่เนาะตัวนั้นน่ะ ไป นี่ปิ้งกินกับตำบักหุ่งครับ
เอาไปละพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันต่อนะครับ สิหมานบ่หมานนะครับ เราจะมาเบิ่งกัน ผมจะให้เบิ่งฝั่งนั่นนะครับ ไป มาเบิ่งกันเจ้าของบ่อหว่านครับ สิหมานบ่หมาน มาลุ้นนำกันพี่น้อง
เอาไปซื้อเหล้ามากิน
สิได้จักแต้มบ่ได้ มาเบิ่งกันครับ เอาใจซอยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอะไรซ้ำมีได้ตัวนึง
ไปลงบัตรมันหั่นนะ
นี่ตัวนึง
ตัวใหญ่เติบอยู่เนี่ย ปลานิลตัวใหญ่อยู่เนี่ย เราอยู่นะ บ่เลือกยามขายให้พวกเขาขาย
<laughs> จุ่ม โอ้ หว่านแห หว่านแหงาม โอ้ย บ่คือซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่ได้จักตัวพี่น้องเลย โอ้ เข้าอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวน้อยตัวน้อย
หนึ่งแต้มนะครับ
แต้มเดียวตัวน้อย
โอ้ย ได้มาแต้มเดียว
ปล่อย ปล่อยตัวน้อย
พอปิ้งยิ้มนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เอาว่าเอาซะบ่โตนั่นน่ะ
ว่าสามารถเราคอยปล่อยนะว่าหันกันเลย
มา เฮาจั่งมาลุ้นกันอีกแต้มต่อไปครับ มาลุ้นกันอีกนะครับ สิได้จั่งใดนะครับ โอ้ย หว่านแหงาม พี่น้องเอ้ย มาชมกันครับ
นี่
โอ้ ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้ ตัวน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
มันเหมืองคือน้ำฟังคือหลายแท้เหมืองมันน่ะ บ่ถึงซ้ำแล้ว บ่กำไว้ละ
หลุด มาลุ้นกันอีกครับ เอา มาเบิ่งมืออาชีพครับ
เบิ่งมันสิไทยเฮาบัดนี้บักใหญ่
เอามาลุ้นกันครับว่าสิมีไผบ่ มิดจีหลีปานหอยไข่พี่น้องเอ้ย
ลงคลิปกับลงเนาะ เงียบจีหลีปานหอยไข่พี่น้องเอ้ย
บ่ลงมา ว่าส่วนเสียงอยู่ว่าอีกเข้าได้หลายตัวแล้ว ได้ตัวแล้วว่าซับด้วย
ไผหยังหันมอง
ไผห้อยไป
เด้อ บ่มีอึ บ่มีอะเล่นบ่ มิดจีหลีปานหอยไข่
หัวตึกหัวตักหัวตับจักตัว
เรียกไผหยังหัน
จักตัว
เฮ้ย เงียบ
ตีลูกพร้าวหน่อยหนึ่งครับ
แม่นว่ามันเต่า เอาได้มาหนึ่งแต้มของบักพร้าว โอ้ย เดี๋ยวจังมารอลุ้นกันบาทต่อไปครับพี่น้อง ลุ้นกันครับ บาทต่อไปพี่น้อง สิหมานบ่หมาน สิได้กินเที่ยงบ่ได้กินก็มาลุ้นกันครับ อ้ำ อุ้ย หว่านแหงาม ม่นขึมลืมปานกระทะ หว่านแหดีปานเหรียญบาทแท้ เอามาลุ้นกันครับพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้อีสานพลัดถิ่นหากินไกลบ้านทุกหม่องทุกแก่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อีสานบ้านเฮาของแท้ครับ ตากข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้ว ก็มาตึกปลาตึกปูปิ้งย่างซุมกันนะครับ นี่ครับ มาลุ้นกันครับ สิได้จักแต้ม หื้อบ่ได้ หื้อสิได้แหเป่าขึ้นมานะครับ พี่น้องครับ มาลุ้นกันครับ สิได้แต่แห หื้อสิได้ปลา หื้อสิได้เหือไม้ หื้อสิได้บักพร้าว มาลุ้นกันนะครับ
ได้ไม้มา
โอ้ย ได้ไม้มา พี่น้องเอ้ย ไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนเพิ่นมาเบิ่งนะครับ อื้อ หว่านแหแตกปานเงินเหรียญบาทพี่น้องเอ้ย มนลืมคึมนะครับ มาลุ้นกันอีกต่อไปครับ มันก็หนองใหญ่เนาะล่ะ มันกว้างเนาะ อยู่ไสก็เอาให้ได้นะครับ
เอา มันบ่มีสมอะ
มาลุ้นกันพี่น้อง สิได้เหอะไม้ หรือสิได้แห หรือสิได้ปลานะ หรือสิได้เป็ด มาลุ้นกันต่อไป อ้าว ได้แต่ขี้ตมพี่น้องเลย เอา เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งบาทต่อไป เบิ่งกันยาวๆไปเลยนะครับ คลิปนี้ครับ โอ้ย บ่ได้มาเบิ่งตอนหว่านลงนะครับ เฮามาเบิ่งตอนลุ้นกันก็ได้นะครับ น้ำหนองกับหนองใหญ่ๆ พี่น้องเนี่ย ก็จักสิมันไปไหนล่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เห็นบ่ พุ่นน่ะ นะ คลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดข่าใส่นำเด้อพี่น้องเด้อครับ มันมีนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย นี่นะครับพี่น้อง ที่ไปหว่านนี่นะครับ ได้มาซ้ำนี่แหละ
หามไปใส่อีกแล้วนี่ โอ้ย ไก่เนาะ
แบงค์คอฟฟี่ กาแฟสำเร็จรูปผสมชนิดผง ส่วนผสมหลักของแบงค์คอฟฟี่ รากปลาไหลเผือก